ชายแดนไทยสอแววประตุเกิดอะไรขึ้นกับการปักปันเขตแดนกับกัมพูชา ทำไมสวถึงต้องลงพื้นที่ตรวจสอบ และที่สำคัญทำไมอดีตนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะถึงต้องเข้ามาให้ข้อมูลเรื่องนี้ด้วย มาไขข้อข้องใจไปพร้อมๆกันครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อสวนพดลอินนาประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญ กมธ.ที่ศึกษาเรื่องข้อดีข้อเสียของการยกเลิกบันทึกความเข้าใจ MOU ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาชายแดนไทย กัมพูชาได้ออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าล่าสุดในการศึกษาเรื่องนี้ครับ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ เก้าถึงสิบ ตุลาคมที่ผ่านมากมธ.ชุดนี้ได้ลงพื้นที่จริงณจังหวัดตราด เพื่อตรวจสอบหลักหมุดเขตแดนที่ เจ็ดสิบสาม ซึ่งเป็นหลักหมุดสุดท้ายที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ No Man's Land พื้นที่ที่ไม่มีฝ่ายใดอ้างสิทธิ์ และที่นี่เองครับที่กมธ.ได้รับข้อมูลสำคัญจากกองทัพเรือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลที่บ่งชี้ว่าฝ่ายกัมพูชาได้ทำการละเมิดอธิปไตยของไทยในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและตราดหลายครั้ง ซึ่งฝ่ายไทยก็ได้ทำการประท้วงไปแล้วหลายหน แต่เดี๋ยวก่อนมันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้น จากการลงพื้นที่สำรวจสวนพดลได้รับรายงานว่าฝ่ายกัมพูชายังคงไม่ยอมรับหลักหมุดที่ เจ็ดสิบสาม ที่เป็นของไทย และพยายามที่จะขยับแนวเขตเข้ามาในฝั่งไทยเสียด้วยซ้ำ นอกจากนี้หลักหมุดที่ เจ็ดสิบสอง ก็ยังหายสาบสูญไปทำให้ต้องใช้หลักหมุดชั่วคราวแทน ตอนที่เราลงไปสำรวจฝ่ายกัมพูชาก็ถ่ายรูปพวกเราไว้เยอะพอสมควร เรายังเห็นการสร้างอาคารคล้ายแนวดักตะกอนยื่นออกไปในทะเลบริเวณสุดปลายเขตของไทยที่เชื่อมต่อระหว่างกัมพูชากับตราด ซึ่งทำให้เกิดการกัดเซาะชายฝั่งของประเทศไทย สวนพดลกล่าว พร้อมทั้งแนะนำให้กองทัพเรือใช้แผนที่ดาวเทียมเปรียบเทียบเพื่อประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการกัดเซาะชายฝั่งอย่างต่อเนื่อง สวนพดลย้ำว่าหากกมธ.ไม่ได้ลงพื้นที่จริง ก็คงไม่ทราบถึงการละเมิดอธิปไตยของกัมพูชาที่เกิดขึ้นหลายครั้งและสถานการณ์ที่เป็นอยู่ดังนั้นข้อมูลการละเมิดทั้งหมดรวมถึงผลการแก้ไขหลังจากการประท้วงจะถูกนำเข้าสู่ที่ประชุมกมธ.เพื่อทำการพิจารณาและถกเถียงกันต่อไป สำหรับประเด็นที่ถกเถียงกันอย่างกว้างขวางว่าควรยกเลิก MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หรือไม่นั้น สวนพดลมองว่าประชาชนยังขาดข้อมูลที่ครบถ้วน โดยอธิบายว่าในช่วงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ หลังจากที่ไทยได้จันทบุรีและตราดคืนมาก็ได้มีการปักหลักไม้ตามแนวชายแดนเกิดขึ้นและต่อมาอีกสิบปีก็ได้มีการปักหลักปูน ที่สำคัญในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สมัยที่นายชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรีได้มีการเจรจากับกัมพูชาและจัดตั้งคณะกรรมการ จี บี ซี และ อาร์ บี ซี ขึ้น ซึ่งต่อมาได้พัฒนาเป็น เจ บี ซี ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นก่อนที่จะมี MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เสียอีก ดังนั้นสวนพดลจึงมองว่าไม่ว่าจะมี MOU สองพันห้ ร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หรือไม่คณะกรรมการเหล่านี้ก็ยังคงมีอยู่และสามารถรองรับการแก้ไขปัญหาชายแดนได้ ถ้าทั้งสองฝ่ายมีความจริงใจต่อกัน ผมคิดว่าการยกเลิกหรือไม่ยกเลิก MOU นั้นไม่สำคัญ เพราะทั้งสองฝ่ายก็ยอมรับหลักหมุด เจ็ดสิบสาม หลักที่ตกลงกันได้แล้ว สี่สิบห้า หลักอยู่ดีไม่ว่าจะมาจากพื้นฐานอะไรก็ตามแต่นี่คือข้อเท็จจริงที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับอยู่แล้ว ถ้าทะเลาะกันมากๆถึงมี MOU อยู่ถ้าเขาจะไม่ยอมรับขึ้นมา มันก็เป็นไปได้หมดขึ้นอยู่กับการเคารพของแต่ละฝ่าย อันนี้สำคัญ สวนพดลกล่าว และนี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุด สวนพดลได้ประสานงานกับนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีเพื่อขอข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยนายอภิสิทธิ์จะเข้าให้ข้อมูลกับกมธ.ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ เนื่องจากในสมัยที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนายอภิสิทธิ์เคยนำเรื่องการยกเลิก MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เสนอเข้าสู่คณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีแต่ไม่สำเร็จซึ่งนายอภิสิทธิ์ก็ได้ตกลงที่จะให้ข้อมูลกับกมธ.แล้ว เมื่อถูกถามถึงข้อสังเกตของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีต หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ว่าทำไมรัฐบาลไม่ใช้กลไกสภาในการยกเลิก MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แต่กลับจะทำประชามติสวนพดลตอบว่าขณะนี้อย่างน้อยก็มีกมธ.ของสวที่กำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่และตนได้แจ้งต่อกมธ.ตั้งแต่วันแรกแล้วว่าจะยึดถือผลประโยชน์ของชาติและแผ่นดินเป็นหลักและจะทำหน้าที่อย่างเป็นกลางโดยจะให้ข้อมูลแก่ประชาชนอย่างต่อเนื่องและจะรายงานความคืบหน้าต่อประธานวุฒิสภาเป็นระยะๆเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบและร่วมพิจารณาว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป ประเด็นนี้อาจจุดประกายความเห็นที่แตกต่าง หลายคนอาจสงสัยว่าการยกเลิก MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จะส่งผลดีหรือผลเสียต่อประเทศไทยกันแน่ บางฝ่ายอาจมองว่า MOU เป็นอุปสรรคต่อการแก้ไขปัญหาชายแดนในขณะที่บางฝ่ายอาจมองว่า MOU เป็นเครื่องมือสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์อันดีกับกัมพูชาแล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ